แม้ห่างกันเกือบ หนึ่งร้อย อันดับก็ยังมุ่งมั่นสร้างเซอร์ไพรส์ นายกสมาคมฟุตบอลศรีลังกาประกาศความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมว่าจะพลิกสถานการณ์ล้มทีมชาติไทยในศึก เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกหวังสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบสุดท้ายทำไมถึงน่าสนใจขนาดนี้ ลองติดตามกันเลย จัสวาอูมานายกสมาคมฟุตบอลศรีลังกาแสดงความมั่นใจสุดๆต่อโอกาสของทีมชาติศรีลังกาก่อนเกมสำคัญที่จะพบกับทีมชาติไทยในรอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ ห้า ของฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้แม้ว่าตามอันดับฟีฟ่าจะเป็นรองทีมช้างศึกเกือบ หนึ่งร้อย อันดับก็ตามเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นอันดับฟีฟ่าคือระบบจัดอันดับทีมฟุตบอลโลกที่คำนึงถึงผลงานในเกมระหว่างประเทศยิ่งอันดับสูงยิ่งแสดงถึงความแข็งแกร่งปัจจุบันศรีลังกาอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ของโลกในขณะที่ไทยรั้งอันดับ เก้าสิบหก ซึ่งหมายความว่าทอ นิมไทยมีประสบการณ์และเสถียรภาพมากกว่าแต่ที่นี่คือจุดที่พิสูจน์ว่าฟุตบอลเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์เพราะผลงานที่เกินคาดของศรีลังกาในรอบนี้ทำให้ทีมบริหารยังเห็นแสงสว่างในการลุ้นเข้ารอบต่อไป อูมาเปิดเผยอย่างเปิดอกว่าเดิมทีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของทีมแต่การแข่งขันที่ผ่านมาเปลี่ยนทุกอย่างไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราเล่นได้เกินความคาดหมายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกไม่เคยอยู่ในแผนของเราเลยเป้าหมายจริงๆคือการเตรียมตัวสำหรับ SAFF Cup สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับภูมิภาคเอเชียใต้ที่รวมทีมอย่างอินเดียบังกลาเทศและอื่นๆแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นแค่การฝึกซ้อมทีมกลับกลายเป็นโอกาสใหญ่ที่ไม่น่าเชื่อเพื่อให้ภาพชัดขึ้น SAFF Cup เหมือน กับการแข่งขันฟุตบอลภายในตระกูลเอเชียใต้ซึ่งศรีลังกามีกำลังใจสูงแต่เอเชียนคัพคือเวทีใหญ่ระดับทวีปที่ทีมใหญ่ๆอย่างญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้เข้าร่วมทำให้การลงแข่งที่นี่เป็นการพิสูจน์ตัวเองในระดับโลก และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามเมื่อพูดถึงการที่ทีมชาติไทยเพิ่งเปลี่ยนกุนซือเป็นแอนโทนีฮัสสันอูมายืนยันว่ามันไม่ได้กระทบแนวทางของศรีลังกาเลยการเปลี่ยนโค้ชของไทยไม่ได้ทำให้เราต้องปรับแผนเพราะแทคติกอาจเปลี่ยนไปบ้างแต่ผู้เล่นยังเป็นชุดเดิมที่เราเคยศึกษามาซึ่งอาจเป็นจุดแข็งของศรีลังกาที่คุ้นเคยกับสไตล์การเล่นเดิมของไทย ทำให้พวกเขาวางแผนรับมือได้ดีขึ้น แต่ที่นี่คือสิ่งที่อาจสร้างความขัดแย้งอูมายังมองถึงโอกาสทางเทคนิค หากศรีลังกาสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาชนะไทยได้โดยเฉพาะถ้าชนะด้วยผลต่างประตูที่ดีก็จะทำให้ทีมมีลุ้นเข้ารอบสุดท้ายทันทีหากเราเอาชนะประเทศไทยด้วยสกอร์ที่ดีเยี่ยมเราก็ยังมีหวังเพราะเกมต่อไปของไทยคือการเจอกับเติร์กเมนิสถานซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งในขณะที่ศรีลังกาจะพบไชนีสไทเปที่ฟอร์มกำลังตกต่ำ เราอาจมีโอกาสคว้าชัยด้วยสกอร์ขาดได้นี่คือการคำนวณที่อาจดูทะเยอทะยานสำหรับหลายคนเพราะศรีลังกาเคยเป็นรองไทยมานานแต่บางทีนี่คือโอกาส พิสูจน์ว่าอันดับไม่ใช่ทุกอย่างในฟุตบอล คุณคิดอย่างไรบ้างศรีลังกาจะสร้างเซอร์ไพรส์ล้มทีมไทยได้จริงหรือไม่ หรือนี่เป็นแค่การพูดโอ้อวดที่อาจทำให้ผิดหวังการเปลี่ยนโค้ชไทยจะส่งผลกระทบมากกว่าที่คิดหรือเปล่าแบ่งปันความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเราต้องการมุมมองจากทุกคน